เพราะวันนี้อาจจะพูดเรื่อง18บวกก็ได้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าในกลุ่มปิดมีคำถาม18บวก
เดี๋ยวว่าก็ได้ชัวร์
วันนี้ มีคำถาม18บวกชัวร์ๆแต่ว่าอย่าตัดไปลงโซเชียลนะถ้าใครกลัวรู้ว่าน้องเวฟยาวกี่เมตรยาวกี่เซนห้ามเข้ากลุ่มไม่งั้นจะรู้หมดทุกเรื่อง
ใครครับใคร
ถ้าใครไม่อยากรู้
ออนแอร์
ถ้าใครไม่อยากรู้เรื่องน้องเวฟว่าน้องเวฟยาวเท่าไหร่สั้นเท่าไหร่ห้ามเข้ากลุ่ม ไม่งั้นจะรู้มันจะรู้ ถ้าใครไม่อยากรู้เรื่อง ภายในร่างกายของน้ำอูนไม่ต้องเข้ากลุ่ม ถ้าใครรับไม่ได้อย่าเข้า ถ้าใครอยากรู้ว่า ป๊อกกี้ จริงๆแล้ว1 2 3 4ยังไงถ้าไม่อยากรู้อย่าเข้า
ยังหาน้ำซอส
กี่ครั้งแล้วยุอันยุรีเอ้ยกี่อะไรลูกเอ้ย เสียงมาไป เสียงมาอย่างลูก
กำลังมาครับผม
อ่ะละเขียวดู
ละเกียวเอ้ย
อุ้ยมันมาแต่ว่ามันตัวเข้ามือเสื้อ เอาไปเสียงมานำดู เสียงใสมาก <coughs> เริ่มได้เลยเอาเลย เปิดด้วยน้ำชาญี่ปุ่นเพียวที่ขู่ บาดคอเราไปเลย เพียวที่ขู่ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่มาสตาร์ทมันจะไม่แบบ กดจิ้มลิงก์ตรงนี้จิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะครับจิ้มลิงก์ปักหมุดที่เราขึ้นให้นะครับวันนี้ในกลุ่มก็จะมีเรื่องราวการพูดคุยเกี่ยวกับ1ศิลปินมีคนออก1คนนะครับ2อาจจะออกเพราะว่าแบบว่ารวยแล้วเงินเยอะแล้วแบบออกไปใช้เงินตีหนึ่งแล้วก็กลับมาทำงานใหม่อะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติแหละ2ก็มี กิจกรรม1ถามตอบ2แข่งกันดื่มกันดิ้ง3ถามตอบ18บวกห้ามดราม่าขอความว่าอย่าตัดออกไปอย่า กลุ่มปิดวันนี้ถ้าใครเข้าแล้ว ไม่ให้ตัดออกไปสื่อได้ไหมอ่ะเพราะมันเป็นแบบ private party แบบเล็กๆเลี้ยงส่งเล็กๆเป็นการเลี้ยงส่งเล็กๆพี่น้อง ครับเป็นการเลี้ยงส่งแบ๊วๆเล็กๆสัญญาก่อนว่าถ้าเข้ากลุ่มแล้วจะ ไม่ ดูดออกไปข้างนอก เพราะอันนี้เป็นกลุ่ม private จริงๆนะครับเป็นกลุ่มแบบลับ กลุ่มลับคลิปลับ เอาอย่างนี้
ไม่ตายไม่ค่ะ
มาเดียว ถ้ามาดูย้อนหลังถ้าเกิดไลฟ์ตัวลบไปก็อาจจะไม่มี ป้องกันการดูดคลิปต้องดูตอนนี้เท่านั้น
ใช่ จบปุ๊บลบปั๊บ
จบปุ๊บลบเลย
ใช่เพราะตอนนี้ 18บวกจริง
แต่ หรืออาจจะใช่ จริงขอลบดีกว่าเนาะลบไปเลย
ๆลบเลย
ต้องคนดูตอนนี้ ต้องซื้อเลยถึงจะได้ดูเข้าวันนี้เลย
เข้าวันนี้ตอนนี้ในกลุ่ม
ถ้ากะจะไปซื้อพรุ่งนี้ดูย้อนหลังไม่ได้
เดียวกันกับ EP
คำถามว่าอะไรบ้างอะ
นาง12นะฮะอ่ะ
ยกตัวอย่างสีน่ากลัวแค่ไหนลองดูวิเกมมันมีอะไรบ้าง
อุ้ยไหมล่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
คำถามเมื่อกี้เห็นไหม
เคยถ่ายคลิปตอนมีเซ็กหรือไม่
เออ สมมติ อะไรอย่างนี้อันนี้แค่เกมเดียวนะแค่ตัวอย่างนะคะ
ตัวอย่าง 1 2 3ยุด เป็นรุกหรือเป็นรับ ลุกรับนี่มีได้ทุกเพศนะไม่เกี่ยว
ได
กับสภาพเพศนะบางทีผู้หญิงก็เป็นรุกรับได้เหมือนกัน
้หมด แต่ก็ต้องมาดูว่าแต่ละคนจะตอบอะไรยังไงใครจะได้คำถามอะไรอย่างนี้ แต่คำถามอันนี้เคยไม่เคยมี
ไม่เคยมีมาก่อน
ที่เราทำแบบนี้
โตเกียวไม่เคยลุ้นมาก่อน ใครสวยใครหล่อสุดในวงนี้ไอ้เบาเบาก็มีนะเบาก็มี
เบาๆก็มีอะไรอย่างนี้
เบาเบาก็มีพี่น้อง
เดี๋ยวคำถามมีอยู่ค่ะเดี๋ยวจะเพิ่มไปอีกเยอะอยู่
ไป เคยมีอะไรมากที่สุดเคยมีอะไรมากที่สุด
กี่คน
กี่คน
อะไรอย่างนี้
แรงจัง น้องยูริอย่าดื่มน้ำเย็นวันนี้ยูริงดดื่มแอลกอฮอล์ห้ามยุ่งเพราะอายุหนึ่งแหละอายุเป็นเด็กสองน้ำเย็นก็งดเพราะว่าผมสั่งน้องงดน้ำเย็นน้ำแข็งแล้ว น้องไม่กินน้ำแข็งมา2 วันแล้วนะครับผมงดกินน้ำแข็งนะครับ อะไรจ๊ะ กล่องเท่าไหร่นี่
ก็500จ้ะ
นัตตี้ซอยพนกองหนึ่ง เอา2 กล่องก็ได้เอา
สี่กล่องไปเลยพี่
มันหลายเลยนะกี่ไข่ไม่เป็นไรกี่เขากินข้าวอิ่มแล้ว เอา2 กล่องไม่มีงบเท่านี้
42ลดราคาให้
เท่าไหร่
350
เอาไปเจ้าอย่ารีบไปกดติดตามเพจโตเกียวไฮเดอร์
ได้ค่ะ หนูหาเงินไปผ่าเกียร์น่ะ
เออดีแล้ว เออ support อยู่รีบหายเยอะรีบหายมันเสร็จ อะไร สแกนจ่ายให้หน่อย350 บาทนะ
3-0พี่เก็บตังค์ทางนี้นะ
น้องน้ำเคยมีอะไรกับใครมากถึงกี่คนยกตัวอย่างปึ้งห้ามตอบก็ได้ตอบได้
น้ำใจจัดน้องบอโอ้แล้ว
เดี๋ยวเรียกครูไปก่อนเจ้า
อุ้ย
น้ำใจจัดน้องแน่
เอาเลยผู้จัดการผู้เช้า
นี่
นี่ละเผาผลาญพลังงานไขมันออกแบบ
อีหลีขันเจ้า
มันสิบ่มีคนหามไหม
โอ้ยบ่เป็นหยัง
มันสิบ่มีคนหาม
คอยเฮ็ดได้
เสียงเบี่ยงสั่น
เจ้าคอย
เสียทีไข่
อุ้ย
เอาผู้ใดตัว
จากยุที
เจ้าอะไร
ฮะ
คอยเฮ็ดได้ได้
อย่ากินแก้วน้ำกันเด้อ
เอาเกี่ยวกับของผู้จัดการแล้วผู้จัดการ
เดี๋ยวมันสิเป็นไข้ด้วย
มันจิ
ไป
ไข่บัตรแล้วจ้า
เว้ย
รอคุณอยู่
เจ้าเอาแก้วนี่อ่ะ
เอาเกี่ยวไหมเอาเกี่ยวผู้ใดนี่
แก้วไม้ประท่านเลยมีใครกิน
มันจะไข่บัตรเนี่ย
น้ำอุ่นหาน้ำอุ่น64เอาไหม
หกสี่อายุบ่
มาเดี๋ยวผมเลี้ยงให้
อุ้ยใหญ่สั้นจริงๆบอลเป็นไหมมือเช็ดยากลาดกี่ก้อยไหม
อะไรบ้าเหรอ
มือเนี่ย
นั่นแหละเมื่อนั่นแหละ สั้นจริงๆอยู่
อย่างสันซ้ำกวนว่าอีซี่ไหม
เอาขึ้นในส่วนขึ้นเป็นสันขึ้นเป็น
ไม่รู้เอาก้อยไหน
พี่ก้อยอีสานลำเพลินน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ตอนเสร็จงาน
ทำไมอ่ะ
มัน
น้ำอุ่นไม่ไปซอยสิจักกันเลยแซว
อ๋อ
ท่านอีกเลยสั้นจริงๆขึ้น เปิดรีบให้ผมหน่อยนะ
ฮะอ๋อโอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
มันเป็นอะไรอ่ะ
สิจังมันหยามันปีนรีบหนีไหม โอ้ยพยายามว่าเป็นตะยานเดี๋ยวนี้กัน
เอ็ดหยอกไปยังจังเมื่อไหร่นะ
แล้วมันสั่นที่นี่จริงเหรอ
ฮะ ไม่ล่ะอุ้ยผู้ใดสิ
แต่จักวาเนาะ
จะจังว่า
ซุ้มสูแห่งเปลี่ยนไปทั่วอยู่
อุ้ย
นี่ยังระบาดเด็ก
อาบอีกแล้ว
เล่นต้นน้ำอันนี้กระไร
นี่ครับหรือจะน้ำเพี้ยนว่าน้ำว่าอาบ นี่
ประมาณ 3:40 เราจะเข้ากลุ่มนะครับ 3:40 จะเข้ากลุ่มปิดนะครับ
อ๋อ
วันนี้ใครเข้ากลุ่มตอนนี้คนทักซื้อบัตรมาเยอะมาก ถามว่าวันนี้
เอาอันของพี่
ถ้าซื้อแล้วคุ้มยังไง
เอาน้ำใจใส่ตอนไม่เอาแก้วเลียวปู
วันที่ 12 ไม่ต้องซื้ออีก วันที่12 งาน
โอ้ยเนี่ย ฮะ
กลุ่มปิดของเราที่มีตอนที่แบบว่าเปิดตัวแดนเซอร์12นางเลยหรือว่านาง12คนเลย วันนี้ใครเห็นครูแน็กบ้าขึ้น
ฮัลโหล
เราติดตาม
เนาะ
แต่ว่าห้ามแคปนะห้ามดูดไปลง
ฮะ
ใครดูดไปลงไม่ได้นะ เพราะเราคือเป็นกลุ่มลับ อันนี้กลุ่มลับ129 บาท กลุ่มลับหัวแล้ว
อุ้ยโอลีเลย
เราค่อยไปที่ขายบอกกูหัวแล้วบันนี้ น้องเบนซ์เปิดใจ โอลี่แฟนครั้งแรก
ตอนนี้สมาชิกในกลุ่มกี่คน
ใครดีกว่าใครเราไปเทียเนี่ย
ตอนนี้ในกลุ่มกี่คนถ้าฟ้องก็จะได้ฟ้องจำนวน
เดี๋ยว
ทักไปรอทักไปแล้วจ้า
เอาน้ำปลาด้วยเพราะว่าไอเดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวบอกผมจะแจ้งมีส่งลิงก์ขึ้นกันนะครับ
ว้ายบอสใครโทรมา ว้ายผู้เฒ่าอ๋อ
โอ้ย โอ้ยหนัก
บอสหมายถึงยายจูน
ตั้งแต่โดนปิดเพจเป็นหน้ามองๆนะเป็นเยอะนะ
เป็น
ตั้งแต่โดนปิดสร้างได้มานี้
เอาเสียงยังไงล่ะ ฮัลโหล
อาร์ตแม่กับลูกแม่สู
ฮัลโหลยายจูน
คุณน้ำกำสันเนาะมี
ฮัลโหลได้ยินไหมสวัสดีค่ะ
ได้ยินแล้ว
เป็นยังไงดวงช่วงนี้
โอ้เน็ตจาก
ป้า ทำไมไปเที่ยวแล้วไม่ชวนหนูไปด้วยเลย
นี่ไงครับมาเลี้ยงส่งมีคนจะออกก็เลยมาเลี้ยงส่งเนี่ยกำลังจะพูดในกลุ่มปิดนี่แหละขายบัตรอยู่
เอาว่าจะลาออกเหรอคะไม่ได้นะ
เอา นี่ครับไม่พี่โบ๊ท นี่แบบ
ใช่ถ้าบอสออกแล้ว ถ้าบอสออกแล้วพวกเธออย่าออกนะ
เอา แล้วจะให้อยู่กันยังไงอะ
มันมีเร็วๆลูกมาเร็วมันมี
นี่เอา
เอาเบี้ยปากให้เขาเปิดมา
เอา
เร็วเร็วเร็ว
กองไปว่า สิ่งนั้น
หอดคิดถึงหลาย
กินเพื่อเด้อ
บอลโดน สั่งไว้แค่
กล้องเอ้ย
นะคะ
โอเคเอาปากเพจไหมแน่
ฝากเพจใหม่คุณจูนี่โตเกียวมิวสิกแฟนเพจนะคะ
ป้าส่วนจะได้แสนผู้ติดตามเนาะ
พี่ลีค่ะความรู้นั่งไหน2 มือ 3 มือค่ะ
ไม่เดี๋ยว มันมีคนรับแก้อยู่นะ
ใช่ไหมคะ
ฉันบอกแล้วว่าจะไปกดลิงก์มันเป็นเฟซอวตารใหม่แบบว่าอย่ากดยืนยันตัวตนใช่ไหมโปรไฟล์ชื่อโปรไฟล์มันจะตั้งชื่อเลยว่ากดยืนยันตัวตนแล้วโปรไฟล์เป็นรูปเฟซบุ๊กเลย
แมนครับยืนยันตัวตน แมนครับ
เคยเห็นปะ
เคยเห็นครับผมเกือบโดนแล้ว
มัน แล้วจะให้เรากดลิงก์ปุ๊บมันจะให้เรากดรหัสอะไรไปทั่วไปที่
มันให้เราขอเบอร์โทรอะไรมันต้องรหัสเฟซบุ๊ก
แมน อ่า
รับเลยบอส
กดปุ๊บเด้งดึงออกเลย
ขอเข้ามาเท่าไหร่
<laughs> เรียบร้อย
เด้งดึง
เราบอกในกลุ่มปีเด้ออาจจะอันคู่จูนนี่ว่าเพื่อนจะออกมือนี่เด้อ
โอ้ได้ค่ะบอสได้ค่ะ
ซื้อบัตรไปเราอยู่กับบาท บอยเบิ้งฟรีเด้
เอาให้เขาที่ผู้ใดบอกเป็น
บอไร
เออ
ทุกอย่างมีให้จ่ายแต่เนี่ยกระจ้างออกนี่เพื่อจะได้เรตติ้งจ้างออกเอา
นี่อะไรเนี่ยโอ้งดดำนัง
ออกจริงออกจริงออกจริง
เอาไปค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย
โอเคได้ค่ะ